สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะครับหรือรถครอบครัวมือสองนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามครับมีรถกระบะเข้ามาใหม่นะเกียร์ออโต้ยกสูงแคปแบบนี้ก็มีหลายคันเลยเข้ามาหรือจะเป็น Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo ครับหรือจะเป็น m ิ X เข้าใหม่ก็มีใครสนใจรถกระบะครับ Navara D-Max นะครับ Revo นะครับคลิปนี้ดูให้จบเลยไม่อยากให้คุณพลาดกันนะครับมีเข้ามาใหม่ทั้งเกียร์ออโต้ครับเกียร์ manual สี่ประตูและแบบ cab นะครับมีเพียบเลยใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง ครับและใครดูคลิปนี้คุณโชคดีรถปีไม่เกินปี สองพันสิบห้า นะก็คือไม่เกิน สิบ ปีนั่นแหละนะครับผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ หนึ่ง ปีทุกคันนะครับคุณซื้อ Toyota เข้าศูนย์ Toyota ครับซื้อ Isuzu เข้าศูนย์ Isuzu ได้เลยซื้อนาวาร่าเข้าศูนย์นาวาร่าได้เลยฟรีให้ทุกคันเฉพาะคลิปนี้นะครับโปรโมชั่นนะตั้งแต่วันที่หนึ่งนะพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมารับชมคันแรกดีกว่าคันนี้นะครับเป็นตัวรีโว่นะหน้าหมูป่าเรียบร้อยนะครับปีผมว่า ยี่สิบ ขึ้นแน่นอนนะโฉมหน้านี้ล้อแม็กนะครับได้เป็นออกสีดำปัดดำเงาเนาะแล้วก็หน้าใหม่แล้วนะครับเป็นสีออกเทาแบบนี้นะคันนี้ราคาเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ คันนี้ทะเบียนสองหกอะไรเนี่ยนะครับสองหกสามศูนย์นะคันนี้นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับยกสูงนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีจดยี่สิบสองครับได้เป็นสีดำนะคันนี้เกียร์ออโต้นะแคปออโต้ครับตัว Entry ไมล์แสนสามครับปี ยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เป็นสีดำด้วยนะรถสวยน่าใช้ครับได้ตัวหน้าใหม่แบบนี้นะปี ยี่สิบเอ็ด แล้วคุณดูกระจังหน้าเขาดินะครับคันนี้รถสวยสภาพดีครับนะมีตัว liner ครับได้ล้อแม็กแล้วนะเป็นตัว gen ใหม่นะครับหน้าหมูป่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แคปออโต้ยกสูง Prerunner เรียบร้อยนะด้านท้ายมีแม็ก liner ให้แล้วนะเป็น liner ของยี่ห้อแม็กไลเนอร์นะครับด้านท้ายก็นี่เลยนี่รถสวยน่าใช้ครับใครสนใจคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับกระบะปีใหม่ๆนะไม่แค่แสนต้นถ้าสนใจทักมาได้ราคาผ่อนนะน่าจะอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะคันนี้ฟรีดาวผ่อน แปดพัน กว่าบาทครับได้แคปออแคปออโต้ยกสูงปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับไม่แสนต้นมาดูคันต่อไปครับแนะนำเป็นคันนี้ทะเบียน เก้าห้าสามห้า นะเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน เก้าห้าสามห้า คันนี้ เป็น สองจุดสี่ อี ครับปี สิบเจ็ด ไมล์แสนห้า นะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับเป็นรีโว่นะตัวที่ยังไม่หน้า minor change นะครับมันยังไม่ใช่หน้าหล่อเนาะยังเป็นหน้าแบบกระจังหน้าสีเส้นแบบนี้อยู่นะครับแต่คุณได้เป็นเกียร์ออโต้ครับยกสูง Prerunner สองจุดสี่ นะครับตัว E เกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด ครับ ไมล์แสนห้า สามเจ็ดเก้า อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ห้าหนึ่งเก้า อันนี้ สามเจ็ดเก้า นะแต่ก็ปีก็ต่างกันเยอะอยู่อ่ะนะปีต่างกันประมาณ สี่ ปีเลยนะครับแคปออโต้สองคัน ใครสนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ อันนี้อีกหนึ่งคันครับ รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่านะฮะคันนี้เป็นของอีตันไทยนะครับของพวกวิศวะเขาขับกันรถประจำตำแหน่งนะครับ E plus แน่นอนผมเห็นหน้าแบบนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมเช็คราคาให้ ทะเบียน เจ็ดสามเก้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สองจุดสี่ E plus E plus นะเข้ามา สอง คันครับ ปี ยี่สิบ นะ ไม่แสนหนึ่งกับแสนสองครับ ราคาอยู่ สี่ สี่สี่เก้า กับ สี่ห้าเก้า นะคันนี้ราคาอยู่ สี่ห้าเก้า นะใครสนใจทักมาได้นะ E plus ครับ รถสวยน่าใช้นะไม่แค่ประมาณแสนหนึ่งแสนแปดพันถึงแสนสองนะ มี สอง คัน สี่สี่เก้า และ สี่ห้าเก้า ครับ ทะเบียน เจ็ดสามเก้า คันนี้รถสวยน่าใช้เลยนะได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วอ่ะมี daylight นะครับ เป็นหน้าหล่อแล้วนะปี ยี่สิบ ด้วยนะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะในปี ยี่สิบเอ็ด นะอันนี้เป็นปลายโฉมครับ นี่ให้ดูภายใน E plus ครับ มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีน ให้พี่ๆเรียบร้อยครับ ใน rate ราคานะที่ผมว่ามันก็มันก็ซื้อได้เนาะสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน จะอยู่ประมาณนี้นะเป็น E plus ครับ มีตัวเขาเรียกว่า sport bar เนาะเป็นแบบตัวอลูมิเนียมนะ ใส่ให้แล้ว ไว้เผื่อผูกของผูกอะไรนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจทักมาได้นะสำหรับกระบะแคปออโต้ยกสูงแบบนี้ครับ มาดูคันนี้ดีกว่า Isuzu ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะไมล์ประมาณ สองแสน มาคันนี้นะครับ ปี สิบสามจุดสิบสี่ ถ้าจำไม่ผิด ไมล์ สองแสนหนึ่ง ปี สิบสามจุดสิบสี่ ครับ เป็นตัวแคป manual นะ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ ได้ล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้นะ แม็กใหญ่ๆ สิบแปด นะ ประมาณนี้ ใครสนใจคันนี้ครับ ราคาป้าย สองเก้าเก้า ผมขาย สองแปดเก้า ไปนะฮะสองแปดเก้า นะ ไมล์ สองแสนหนึ่ง ปี สิบสามจุดสิบสี่ ครับนะสีออกบรอนซ์ฟ้านะครับอีซูซูคันนี้นะ สองแสนกว่าบาท สนใจทักหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ มาดูคันต่อไปดีกว่า แปดห้าศูนย์เก้า คันนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะ ตัวเตี้ย เดี๋ยวขอเช็คก่อน แปดห้าศูนย์เก้า ครับ เป็นตัว สองจุดสี่ Smart นะครับ Smart Cab นะครับ J Plus นะครับ Z Edition ปี สิบเก้า นะ คันนี้เกียร์ออโต้ครับ ไมล์แสนหนึ่ง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เฮ้ย ราคาดีนะ แคปเตี้ยออโต้ ราคาแค่ สามแปดเก้า ครับ ปีประมาณ สิบเก้า นะ ไมล์แค่แสนหนึ่งเอง ใครสนใจทักมาได้นะ เดี๋ยวใส่ตัวฝาครอบล้อกระทะให้นะ มี liner นะครับ มีมีแคลรี่บอยขออภัย มีแคลรี่บอยให้แล้วนะครับอ้าวมี liner ให้ด้วยอ่าตะกี้พูดนะปกติมีแคลรี่บอยไม่มี liner คันนี้มีแม็ก liner ติดให้แล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะแคปเตี้ยออโต้ สนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ มาดูอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ อีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำพี่ๆครับ Fortuner เข้ามาใหม่ ที อาร์ ดี Sportivo สีดำนะคันนี้ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ที อาร์ ดี เป็น สองจุดแปด ครับ Sportivo Black Top ขับ สี่ สีดำนะปี สิบเก้า ครับ ไมล์แค่แสนหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทครับ ปี สิบเก้า นะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่มาสักหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด หมื่นแปดประมาณนี้นะ Fortuner สีดำครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุด สามเก้า สำหรับ Fortuner นะ เดี๋ยวจัดให้นะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย รถยังไม่ล้างครับ สองจุดแปด ปี สิบเก้า ครับ ที อาร์ ดี Sport Evo สีดำ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะล้อลายนี้นะสำหรับปี สิบเก้า นะถ้าปี สิบแปด จะได้ล้อดำอ่ะนะครับขับ สี่ ครับ Sigma โฟร์ แบบนี้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งปี สิบเก้า นะสนใจทักมาได้นะสำหรับสีดำครับหลังคามัน black top แต่ตัวมันก็สีดำอยู่แล้วนะสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มาดูคันต่อไปคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ดีกว่า Mu X สเปคนี้มีหลายคันนะน่าจะว่างอยู่อีกแค่ หกเจ็ด คันเองนะ ราคาอยู่ หกแสน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถึง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ สามจุดศูนย์ Navi ขับ สอง ครับ ไมล์ประมาณแสนต้นแสนกลางนะครับ ก็ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าใครสนใจนะ Mu X ครับ ราคาป้ายแดงประมาณล้านสามล้านสี่อ่ะนะตอนนี้แค่ หกแสนกว่าบาท สามจุดศูนย์ Navi นะครับ สเปคนี้ก็ไมล์น้อยสุดตอนนี้จะ เก้าหมื่น นะครับ สนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง คันนี้นาวาร่านะ ยังไม่ติดจองนะ ทะเบียน สามหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า อี ไมล์ สองแสนหก เป็น สี่ ประตูนะ เกียร์ manual สีเทาดำ สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวสูงอ่ะนะ เพราะนาวาร่าเนี่ย มันมีไซส์เดียวนะ มันไม่มีตัวเตี้ยนะครับ มันก็จะเป็นไซส์ที่แบบยกสูงให้แบบนี้แหละนะครับ เกียร์ manual หก speed ครับ ปี สิบเอ็ด ปี สิบ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้ครับ ไมล์ สองแสนหก นะ ใครอยากได้กระบะสี่ประตูไว้ใช้งานเนาะ นะครับ คันนี้ก็น่าใช้อ่ะ มันแสนกว่าบาทนะ เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้คุณทักมานะ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ กระบะแสนกว่าบาทนะครับ กระบะสี่ประตูแสนกว่าบาทนะ คันนี้เอาไปจัดได้เลยนะ สภาพดี ล้อมงล้อแม็กมีให้นะ มี liner นะของ Aero Class นะครับ สภาพดีพร้อมใช้นะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ body สวยๆ สนใจคันนี้ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทักมา เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะ ติดต่อหาผมนะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันนี้ครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสี่ นะครับ Black Edition เกียร์ manual ไมล์หลักหมื่น ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสี่ ครับ ตัว สองจุดห้า อี นะครับ สภาพดีๆเลยอ่ะนะ แล้วคุณดูนะ ยกสูงครับ หน้าตาบึกบึนนะ เป็นตัวใหม่ ขออภัยอันนี้รู้สึกเป็นตัว สอง สองจุดสาม อ่า ขออภัย สองจุดสาม อี นะครับ ไมล์หมื่นสี่ ไมล์หมื่นสี่ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสี่ ครับ สีแดงนะ เกียร์ manual รถสวยพร้อมใช้ครับ อีกหนึ่งคัน สนใจนาวาร่านะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมนะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูพิเศษให้ ไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector นะครับ ดูบึกบึนดูหล่อแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆ ไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้ มาดูคันต่อไป สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์แค่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน นะ เป็นตัว สองจุดห้า วี นะ ตัวนี้ V มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่ากล้องถอยจอทัชสกรีนเนาะ ยกสูงครับ เกียร์ออโต้ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เข้ามาประมาณ สามสี่ คันนะ สี่ คันป่ะ เหลือประมาณ สอง คันนะ สเปคนี้ คันนี้ไมล์น้อยสุดด้วย หนึ่งแสนสองพัน เอง ทะเบียน สองศูนย์ศูนย์แปด ครับ ล้อแม็ก ดำเงาปัด นะโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ครับนะคันนี้เป็นตัว Caliber นะครับ สองจุดห้า V นะครับ สองจุดห้า V เกียร์ออโต้ครับ แคปออโต้นะมี Carryboy ให้ครบแล้ว เป็นรถหน่วยงานครับปลดประจำการนะประวัติศูนย์แท้แน่นอน สนใจคันนี้ครับ รีบจัดรีบจองได้นะ สเปคนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็มี Black Edition สีขาวแบบนี้เผื่อใครสนใจนะครับ สีขาวน้องก็ถ่ายอยู่นะนะครับสีขาวเดี๋ยวผมขอเช็คราคา สี่ ประตูนะครับ สี่ ประตู สีขาวดำนะสีขาวดำนะครับคันนี้ เอ่อเดี๋ยวผมเช็คก่อน คันนี้ทะเบียนอะไรเนี่ย แปดสิบ ทะเบียน แปดศูนย์เก้าเก้า นะ คันนี้ปี สิบเก้า ครับ ไมล์แสนหนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้ด้วย คันนี้เกียร์ออโต้นะ เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล ครับ อี แอล จะเป็นตัวท็อปแล้ว ใครสนใจนะ นาวาร่าครับ สีขาวตัวท็อป เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ เกียร์ เจ็ด สปีดนะ สองจุดห้า อี แอล ครับ ป้ายแดงมี เจ็ดแสน แปดแสน อะป้ายแดง แปดแสน นะตอนนี้ ป้ายแดง แปดแสน กว่า ตอนนี้แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ มาดูกันต่อไป อ่า คันนี้แคปนะครับ แคปเตี้ยนะ ตัวหน้าหมูป่าแล้ว เป็นตัวหน้าใหม่แล้ว น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ คันนี้ไมล์แปดหมื่นครับ ปียี่สิบสอง เกียร์ออโต้ไหมเฮ้ย เกียร์ออโต้ด้วยคุณ มีจงมีจอให้ครบอ่ะ ปียี่สิบสอง ไมล์แปดหมื่น เกียร์ออโต้ครับ นะ ปียี่สิบสองนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แคปเตี้ยออโต้นะครับ ปียี่สิบสองนะ รถสวยน่าใช้เลย ใครอยากได้กระบะแคปเกียร์ออโต้คุณมาจัดคันนี้ได้นะครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาดูอีกคัน สีบอลทะเบียน สี่สามศูนย์ สีบอล สี่สามศูนย์ คันนี้เป็นตัวคาลิเบอร์ครับ สองจุดสาม วี นะ คันนี้ตัว V นะ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง ครับ เฮ้ย ไมล์น้อยมากเลย เกียร์ manual นะ แต่ไมล์แค่ หมื่นเจ็ดพัน เกียร์ manual สี่ประตูครับ ยกสูงไมล์ หมื่นเจ็ดพัน นะ ไมล์แค่ หมื่นเจ็ดพัน ราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ สนใจทักมาได้นะ คันนี้ตัว V ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง ครับ มาคันต่อไปตัว E นะ คันนี้ revo แล้วนะ น่าจะเป็นแคปออโต้นะ แคปยกสูงออโต้ครับ เดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่หนึ่งนะ คันนี้เข้ามาใหม่ครับ ทะเบียน แปดสามห้าแปด ขอเช็คราคาสักครู่นะ แปดสามห้าแปด สักครู่ครับ แปดสามห้าแปด คันนี้เอ่อเป็น สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบหก ครับ ไมล์ สองแสนห้าหมื่น เอาไมล์เยอะนิดนึงนะ แต่ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เป็นแคปนะ รถหน่วยงานครับ เกียร์ออโต้ ยกสูงครับ มาดูคันต่อไป คันต่อไปแนะนำคันนี้ คันนี้ติดจองรอปล่อยขออภัย ผมข้ามเลยแล้วกันนะ มาดูสเปคนี้ ให้ดูไปแล้วคันหนึ่งนะ คันนี้ สี่สี่เก้า ครับ ไมล์แสนเดียวนะ ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน ครับ ปีสิบ ปี ยี่สิบ นะ เป็นตัว E plus ครับ E plus เนี่ยน่า น่าใช้เพราะอะไร มีไฟโปรเจคเตอร์ครับ ภายในมีกล้องถอย มีจอจอทัชสกรีนให้เรียบร้อย ยกสูงครับ เกียร์ออโต้ แคปออโต้ รู้สึกคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ สี่สี่เก้า ครับ สี่สี่เก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก แปดพัน นะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ครับ สนใจทักมาได้นะ แคปครับ ยกสูงออโต้นะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้ มาคันต่อไป X Series เกียร์ออโต้ครับ เจ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นนะ หนึ่งจุดเก้า X Series ครับ ตัวแต่งนะครับ ตัวแต่งเดิมโรงงานของเขาอะนะครับ คุณดูนะสวยเลย ล้อมงล้อแม็กครับนะ มี sport bar ให้แบบนี้นะรถสวยน่าใช้ครับ X Series ใครสนใจจัดได้เลยคันนี้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เจ็ดแสนกลางๆนะครับ ไมล์ก็หลักหมื่นนะสำหรับ X, X Series คันนี้ มาดูครับคันนี้ โอ้โห มีกระบะแคปดำกับบลอนด์สังเกตหน้าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปีประมาณสิบเอ่อสิบเก้า ยี่สิบ อันนี้หน้า ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนะครับ ดูคันนี้กันก่อน สีดำครับ ทะเบียน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์สองแสนนะ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สิบเก้า สามแปดเก้า ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเอ่อเดี๋ยวล้อกระทะเดี๋ยวมีตัวครอบให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะ เป็นเกียร์ออโต้ครับ ไมล์เยอะนิดนึงนะ แต่ราคาโอเค สามแสนกว่าบาทได้เกียร์ออโต้ครับ ส่วนคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหนึ่งปี ยี่สิบสอง นะ เป็นตัว Z Edition นะครับ Entry เดี๋ยวขอส่องก่อน เกียร์ออโต้มา อ่ะ คันนี้เกียร์ออโต้ เฮ้ย น่าใช้นะ ราคา สี่สามเก้า ครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งปีใหม่มากเลยอะนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หน้าหมูป่าแบบนี้ ได้กระบะทำมาหากินเกียร์ออโต้ครับ ผู้ชายขับได้ ผู้หญิงขับดี และที่บอกไปนะครับ ทุกคันนะ warranty ให้นะครับ เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีซ่อมศูนย์นะครับ ติดปัญหาอะไรคุณเข้าศูนย์อย่างเดียวอะนะ รถสวยน่าใช้ครับ มีเพียบที่เพชรยนต์ รถตู้รถตู้ก็มีนะครับ หน้ายาวมีเข้ามาใหม่ สามสี่ คันเนี่ย รถตู้หน้ายาวนะครับ รถตู้หน้ายาวมีเข้ามาหลายคันเลยนะ หรือจะเป็น Mu X Fortuner เดี๋ยวให้ดูนี่แหละโอ้โห ตรงนี้นะ มี Fortuner หลบอยู่อีก สี่ คันคุณดูนะ สามคันครับ แล้วก็มี Mu X อยู่อีก หนึ่ง คัน เดี๋ยวพาดูนะ ใครดูมั่ง Fortuner สีน้ำตาล มีใครชอบบ้างไหมครับสำหรับ Fortuner สีน้ำตาลคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ อ่าเป็นสีน้ำตาลนะ ไมล์แสนห้าครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สองจุดสี่ V ขับสอง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ไมล์อยู่แสนห้านะคันนี้ สีน้ำตาลนะครับ นี่เป็นแบบว่าเหมือนมองไกลๆคล้ายๆดำเนาะ แต่มองใกล้ๆมันเป็นแบบว่าประกายน้ำตาลแบบนี้นะครับ เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ล้างเลย แต่สภาพดีมากคุณดู นี่คือแรกรับเข้าใหม่ ส่วนคันนี้ครับ แปดห้าสามห้า เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน สองจุดสี่ ขับสอง ปี สิบเจ็ด สีขาวครับ เจ็ดเก้าเก้า ไมล์แสนสี่ ปี สิบเจ็ด นะครับ เจ็ดเก้าเก้า หลังคาดำเขาน่าจะไปทำเองนะ นะ แต่ว่าตามเล่มเป็นสีเป็นสีขาวนะ แต่คันนี้เขาทำนะแรปหลังคาเป็นสีดำไว้แล้วนะครับ รถสีขาวครับ ปี สิบเจ็ด นะ ไมล์แสนกว่าๆไมล์แสนสี่ เจ็ดเก้าเก้า เองนะสำหรับสำหรับ Fortuner คันนี้ มาส่วนคันนี้ครับ ห้าแปดศูนย์แปด ห้าแปดศูนย์แปด เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้ ห้าแปดศูนย์แปด สองจุดสี่ V ขับสองครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีบรอนซ์ ไมล์แสนหกครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ แปดห้าเก้า เพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับคันนี้ มาดูคันต่อไปคันสุดท้ายแล้วนะสำหรับ Mu X หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะ ปีเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน หนึ่งจุดเก้า Active คันนี้ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคันนี้ ทะเบียนพิษณุโลกใช่แล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ครับปียี่สิบสามไมล์สามหมื่นสองแปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับได้ปียี่สิบสามเลยนะในแค่แปดแสนกว่าๆเองนะใครสนใจนะครับรถครอบครัวครับรถกระบะนะครับทักมาหาผมได้เลยนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับมีเพียบเลยนะทั้ง มิว เอ็กซ์ ครับนะทั้ง revo นะเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีครบครับมาเนี่ยก็ยังมีอีกนะเนี่ยนี่ยังถ่ายกันไม่หมดเลยนะมี Fortuner นะครับคันนี้ก็เป็นนาวาร่านะตัวที่บอกไปอ่ะนะคาลิเบิลนะครับ cab ยกสูงออโต้คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหกพัน ไมล์หนึ่งแสนหกพันราคาเท่าหนึ่งแสนสองพันก็แล้วแต่คุณเนาะใครชอบทะเบียนไหนอันนี้ สองศูนย์หนึ่งสามนะที่บอกไปมันเข้ามาสี่นะมันไปแล้วหนึ่งมันว่างอีกสองนะครับมีทะเบียนสองศูนย์ศูนย์แปดกับสองศูนย์หนึ่งสามไมล์ไมล์พอกันราคาพอกันนะราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับสนใจทักเข้ามานะมีโปรให้ตามที่บอกครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยออกรถได้ทุกอาชีพครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถกระบะมือสองสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ